สวัสดีครับพี่น้องชาว Technical Class ทุกคนนะครับ อันนี้ก็ เป็น คลิปเกี่ยวกับ การแนะนำเครื่องมือนะครับ เครื่องมือ ที่เราจะใช้เทรดนะครับ ก็ผมขอใช้โปรแกรม MT4 นะครับ ใช้เครื่องมือในนี้ให้ดูนะครับ ซึ่งจริงเครื่องมือก็จะคล้ายๆกันนะครับ สำหรับ eFinance ก็จะคล้ายๆกันเพียงแต่แถบเครื่องมืออาจจะอยู่คนละที่กันอะไรเงี้ยนะครับ ก็ เดี๋ยว ผมค่อยทำวิดีโอแนะนำตัวหน้า โปรแกรมเทรดให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่ เครื่องมือตรงนี้นะครับผมก็อยากจะแบ่งออกเป็น กลุ่มๆนะครับ ที่เอามาช่วยดู เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับ สำหรับ คลิปนี้อันแรกเนี่ยนะครับ ผมจะแนะนำเครื่องมือที่เอามาช่วยดูเกี่ยวกับตัวพฤติกรรมราคานะครับ ที่เกิดณจุดนั้นแล้วเราสามารถจับจุดเพื่อเอาไป ทำประโยชน์กับมันได้นะครับ พฤติกรรมราคายังไงนะครับ ก็คือถ้าจำได้ สำหรับตอนในเรื่องพฤติกรรมราคานะครับ มันจะมีอยู่3แบบถูกไหมครับ ก็คือ เนี่ยกลับตัว ใช่ไหมครับกลับตัว ขึ้นมาพักตัวใช่ไหมครับ แล้วก็ ทะลุผ่าน นะครับ ทะลุผ่านพักตัว นะครับกลับตัวมันก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับวนไปวนมานะครับนั้น เครื่องมือแรกนะครับที่ใช้ได้ผมว่าใช้ได้เป็นสากลแล้วค่อนข้างดีแล้วก็ง่ายมากนะครับ ก็คือเส้นแนวนอนเนี่ยแหละครับ อยู่ตรงนี้นะครับ horizontal line เนี่ยนะครับ สามารถเอามา จับตัวพฤติกรรมราคาได้นะครับ โดยเราสามารถใช้เส้นนี้มาตีเป็นแนวต้าน แนวรับแนวต้านได้ นะครับ ถ้าใครดูตรง เทป พฤติกรรมราคาตรงนั้นเนี่ยยังงงๆเกี่ยวกับการตีแนวรับแนวต้านนะครับ ลองดูตรงนี้อีกทีก็ได้นะครับ horizontal line เนี่ยนะครับ เราก็จะเอามาตีแนวรับแนวต้านนะครับ วิธีตีนะครับ ง่ายๆก็คือเราใช้ เขาเรียกว่าเป็น swing high swing low นะครับ อันนี้คือ low ถูกไหมครับ ขึ้นมา high นะครับ ขึ้นมา high แล้วก็สร้างไว้ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ลงมา low อีกทีนะครับ เนี่ยเนาะขึ้นมา high แนวเดียวกันใช่ไหมครับ ขึ้นมา high นี้ นะครับ แล้วก็ high นี้ นะครับเพราะ low ตรงนี้ก็ถือเป็นแนวเดียวกันเนาะกับเส้นนี้นะครับ แล้วก็ อยากบอกอีกอันหนึ่งก็คือแนวรับแนวต้านเนี่ยมันเป็นช่วงแนวรับแนวต้านนะครับเนี่ยเป็นช่วงเห็นไหม เนี่ยเป็นช่วงนะครับ งั้นถ้าจะผ่านสมมติจะมองข้างบนเนี่ยต้องผ่านพ้น ข้างบนสุดๆไปก่อนนะครับ ถ้าอย่างนี้เนี่ยเอา เลื่อนให้ชัดเนี่ยต้องประมาณนี้ ถ้าผ่านทะลุผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ยไป แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยไม่ไปนะครับชนอยู่ไม่ไปนะครับ อย่างนี้ ดีตีนะครับง่ายๆแล้วเราก็สามารถ จับจุด พวกนี้ครับ ตามแนวนี้ตามแนวพวกนี้ จับการกลับตัวของราคานะครับตามแนวพวกนี้ได้นะครับอย่างเช่นอย่างเงี้ย ตรงนี้เป็นแท่งเข็มใช่ไหมครับ แล้วอย่างที่ผมบอกว่าแท่งเข็มตรงนี้ผมถือให้เป็น แนวต้านเล็กๆอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับถ้าราคาแท่งต่อไปตรงนี้ขึ้นมาชนแล้ว ย้อนกลับมาทะลุชนะแท่งเข็มตรงนี้ เนี่ยก็คือแท่งเกิดแท่งเนี้ยแสดงว่าตรงเนี้ย มันจะกลับตัวแล้วลงถูกไหมครับ เป็นแบบนี้ นะครับเนี่ยมีแท่งเข็ม เนี่ยครับ อย่างเงี้ย ถ้าราคาชนะตรงนี้ ก็จะกลับตัวลงนะครับลงถึงไหนเราก็ไม่รู้หรอกครับนะ อย่างเงี้ย ปุ๊บ ถ้าชนะตรงนี้มันจะกลับตัวขึ้นนะครับ ออกประมาณนี้เราก็ใช้ตรงนี้จับจุดได้นะครับลองดูต่อไปข้างหน้านะครับว่า มันใช้ได้แค่เฉพาะตรงนี้หรือเปล่านะครับ โอ้นี่มันขึ้นไปสูง มีลงมาไหมไม่มี โอเคไม่เป็นไร โอ้ขึ้นไปเรื่อยๆตลอด นะ เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับมันจะใช้ได้ โอ้โหอันนี้แข็งแรงมากนะ ตั้งหลายที นะ ถ้าชนะตรงนี้ขึ้นมาได้ก็จะกลับขึ้นไปนะครับเห็นป่ะครับ ตรงเนี้ย ปึ๊บปึ๊บตรงนี้ถือว่าเป็นเข็ม เนี่ยถ้าชนะตรงนี้ขึ้นมาได้ ก็จะไปประมาณนี้นะครับ ก็จะวิ่งอยู่ในกรอบราคาเหมือนเดิมด้านบนนะครับ ก็วิ่งในกรอบเนี้ยเนี่ยก็เป็นแนวเดียวกันเห็นไหมครับ ชนเนี่ยชนเนี่ย มาชนเนี่ย ตรงนี้ก็น่าใช่ แนวที่แบบว่ามันต้องไปรับข้างหน้าอีกทีนะครับ เนี่ยเพราะฉะนั้น ตัว เส้นง่ายๆแค่นี้นะครับก็สามารถเอามาจับพฤติกรรมราคาได้นะครับ เอามาช่วยได้เนาะ แล้วก็ ไหนมันนิดเดียวอยู่นะครับเอาที่เป็นเส้นตรงอีกอันหนึ่งนะครับที่ เขาก็ใช้กันบ่อยๆแล้วก็ค่อนข้างจะ มีประโยชน์มากๆนะครับก็คือ ตัว trend line นะครับ เราก็จะเอามาจับตัว trend line เนี่ยสามารถจับได้ทั้งพฤติกรรมราคาและจับได้ทั้งเทรนนะครับ มันเป็นยังไงนะครับลองมาดูนะครับสมมุติ โอเคตรงนี้ เนาะ จบเทรนจะเริ่มเทรนใหม่ใช่ไหมครับ มันมักจะเกิด sideway จริงไหมครับ ตรงนี้คือกรอบ sideway ใช่ไหม แล้วถ้าทะลุกรอบ sideway ขึ้นมานะครับ เป็นไปได้ที่เกิดเทรนใหม่นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราลองตีเส้น trend line นะครับ ขึ้นมาเป็นเส้นตรงนะครับ นี่นะครับ โดย วิธีตีนะครับ คือกำหนดจุดที่คิดว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มเทรนนะครับ แล้วก็เอามาชนจุดที่ พักตัวครั้งแรกเนี่ยนะครับ ไม่ได้อย่างนี้ ตรงนี้เหลื่อมหน่อยอย่าไปคิดมากนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ใช้ได้นะครับ เนี่ยเห็นไหม งั้นตรงนี้เหลื่อมหน่อยตรงนี้ก็คือมันก็เหมือนเป็น sideway แต่เป็นแบบ sideway up นะครับ เป็น ถ้าสร้างกรอบราคาตรงนี้ก็จะเป็นตรงเนี้ย ใช่ไหมเป็น sideway ตรงเนี้ย นี่อีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ งั้น พอมันกลับมาเป็นเทรนเหมือนเดิมมันก็ยังเนี่ยกลับมาใช้ได้อย่างเงี้ยนะครับ งั้นถ้าเกิด เราสามารถตีแบบนี้ได้ นะครับ สมมุติเราจะเอามาจับ ตัวพฤติกรรมราคานะครับ เราก็จะ พอได้2จุดนี้ตีมาเรียบร้อยนะครับ พอราคา มันลงมาที่เส้นเดิมตรงนี้ แล้วถ้ามันเกิดพฤติกรรมราคาอย่างเงี้ยครับ กลับตัว ก็น่าจะกลับตัวขึ้นไปประมาณหนึ่งนะครับ โดยเนี่ยอย่างเงี้ยก็กลับมาถึง เส้นบน ถึงเขาเรียกไงถึงจุดสูงสุดเดิมอันที่แล้วนะครับ พอดีประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถจับพฤติกรรมราคาได้เหมือนกันนะครับ โดย ตัวเส้น trend line นะครับ ที่ตีเป็นแนวเฉียงเนี่ยนะครับ เรายังสามารถเอามาทำเป็น เขาเรียกว่าเป็น channel นะครับ ถ้าเห็นตอนที่ผมทำให้ดูตอนเรื่องราคานะครับ ตรงนี้เราก็จะได้กรอบราคา ที่เป็นเทรนเล็ก1เทนถูกไหมครับ ได้เทรนเล็กตรงนี้อีก1เทน ได้ แล้วก็มันจะเปลี่ยนเราก็จะได้เทรนเล็กตรงนี้อีก1เทนอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวลบ นิดหนึ่งไม่งั้นมันจะกลายเป็นงานอาร์ตไปนะ <laughs> โอเค นี่นะครับ เราก็ตรงนี้มันจบเทนถูกไหม จบเทนนี้นะครับ เราก็ได้เทนตรงนี้อีก1เทนนะครับ ลองดูนะครับ ได้ผลหรือเปล่านะ เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ ใช้ได้ไหมครับ เนี่ยใช้ได้ไหมครับ เข้าท่าไหมครับ <laughs> มันใช้ได้นะครับ พอตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันยกขึ้นสูงนะครับเขาเรียกว่า ค่าความผันผวนเนี่ยมันเปลี่ยนนะครับ เราอาจจะตีใหม่ตรงนี้นะครับ อย่างเงี้ยครับ เนี่ย ตีตรงนี้มาเนี่ย มันกลับใช้ตรงนี้ได้นะครับ ใช้ตรงนี้ได้แล้วก็มาใช้แถวนี้ได้อีกนะครับ แบบนี้ ถือว่าใช้ได้ไหม ก็ใช้สามารถใช้ประโยชน์มันได้ในการจับพฤติกรรมราคานะครับ เป็นเส้นเป็นแนวสังเกตได้หนึ่งแนวนะครับ สามารถจับพฤติกรรมราคาได้ แถมไม่พอนะครับ เครื่องมือตัวนี้ยังสามารถจับเทรนได้ด้วย พอขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย สามารถทำกรอบราคาได้ ถ้าสามารถทำกรอบราคาแบบนี้ได้ แปลว่าตรงนี้ก็เป็นเทรนหนึ่งถูกไหมครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถจับพฤติกรรมราคาในอนาคตได้อีกเนี่ย แล้วก็ลงเนี่ยโอ้เนาะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็คลิปนี้นะครับ ก็จะแนะนำตัวเครื่องมือนะครับสองตัวนี้แล้วกันนะครับ ก่อนเนาะเพื่อเอามาจับพฤติกรรมราคานะครับนะครับ เพราะว่าอย่างสมมุติตรงเนี้ยเนี่ยนะครับมันขึ้นมาชนตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ถูกไหมครับ ชนตรงนี้สมมติถ้าเรายังไม่รู้ราคาตรงนี้ เนี่ยเราตีตรงนี้มาเรียบร้อยใช่ไหมครับ เนี่ยครับ มันจับได้ไหมมันจับได้นะ โอเค วิธีใช้ก็ประมาณนี้นะครับ ลองไปฝึกใช้กันดูนะครับ แล้วก็จะสามารถจับจุดพฤติกรรมราคา แล้วก็กำหนดกลยุทธ์ในการเล่นต่อไปได้นะครับ เช่นถ้าเราได้กรอบราคาตรงนี้อย่างเมื่อกี้เนี่ย เราอาจจะเล่นสวิงเป็นรอบเป็นรอบได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะแนะนำต่อไปนะครับ ว่ากลยุทธ์ที่เราใช้เนี่ยมันควรจะเป็นยังไงในกรอบราคาแบบนี้อะไรแบบนี้นะครับก็จะมีในเทปต่อไปครับ ยังไงเทปนี้นะ แนะนำก็คือใช้เส้นแนวนอนนะครับ horizontal line นะครับ กับตัว trend line นะครับ สามารถเอามาจับพฤติกรรมราคากับจับเทรนได้นะครับ โอเค ยังไงเทปนี้ขอจบตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนรวยๆนะครับ สวัสดีครับ